เฮ้ย
อ้าว
ทำไมผมตายวะ
กี่ตัว
มันตายไหมพี่
ข้างหลังเลย
พี่โจตายเหรอ
ข้างหลังข้างหลัง
มีคนตายตรงนี้
ตายหรือหมอบวะตาย
ตายตายพี่ อุ้ย
เฮ้ยในป่าในป่าในป่าเพชรข้างหน้าเพชรเลย ในในคลองอ่ะในคลองอ่ะ
ในป่า อ้าวตายไม่เห็น อยู่ตรงอยู่ตรงข้างหน้าเลย ตายพี่มันตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ปาเบิดปาเนตไปเลยพี่ โอ้ยเฮียซุ่มชิบหาย
ไม่เอายา
ปาเนตไปเลยพี่ได้เนตมาปะ
เอามาปา ตอนนี้แม็กอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างไปพี่
เนี่ย
ครับ
ไปขวาสุดมันวิ่ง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 อยู่ข้างหลัง
ใครวิ่ง
เนี่ยพี่ เฮ้ย
ไม่น่ารอด
กระโดดข้ามมาแล้วแม็ก
เออ
พี่เดินไปข้างหน้านะ
เดินตามตูดมันอยู่เนี่ย เฮ้ยเหี้ย
ลบลบลบพี่โอ้โห ปิดประตูปิดประตูพี่ โอ้โหลูกแรงนะเนี่ย
มันจะอ้อมไหมวะ
ไม่ไม่อ้อมหรอกพี่มันเดินอยู่หน้าแล้ว มันจะเข้ามาในมันจะเข้ามาในปั๊มพี่ระวัง เฮ้ยเปิดแล้วยิง
เฮ้ย เจ๊
ยิง ยิงยิงยิง
โอ้ยลูกหมด โอ้ย โดนยิง
เฮ้ย มีคนมาจริงๆ สองคน สวยสายสอง
โคตรแถ มีอีกป่าวะ
ผมจะตาย
เออปั๊มเลย เฮ้ยระเบิด ระเบิด
เฮ้ย
เพลงอะไรที่มึงเปิดอยู่นะพี่ เฮ้ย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 ไหนวะ
ไม่ได้เปิด
ครับพี่
ไหนไหนไหน
อยู่ทางขวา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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงเลยพี่
โอเคตายแล้วเฮ้ยคนเปล่าอันนี้คนเปล่า
เออเออไม่ใช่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 พี่
โอ้ย แขนขาด
ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรตามมาก่อนพี่ตามมาก่อน
เหนื่อยเหนื่อย
โอเคโอเคตามมา
โอ้ย
ฮิวก่อนฮิวก่อน
กระดูก
พี่ต้องยิง scav อะสองตัว เฮ้ย
ใช่เปล่า
เฮ้ยคนแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ขอพี่เคลียร์ scav ก่อนดีกว่าพี่ไปเคลียร์ scav ก่อนสองตัว โอ้ยิงเข้าหัวผมเลยฮะ
ตายแล้ว
พี่ยิง scav ก่อนสองสองตัวนะพี่
ตายแล้วตายแล้ว สองตัว
เออ
ตัวแรกตายไปแล้วนะ
อ๋อ
กดอะไรหมุนหมุนหมุนของ
เออสวย
เนี่ยชั้นสองเหรอ
อยู่ชั้นสามละชั้นสามชั้นสาม
มันสามก่อนสามก่อนพี่เคลียร์ก่อน นี่ไงมีคน
คนคนคนตายวะ ไหนมึงวะนั่งร้องอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่มีเหมือนกัน
เนี่ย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 ข้างหลัง
เนี่ยไหนเนี่ย
โอ้ยเหี้ยล่วงเลย
อืม กว่าจะได้กว่าจะเจอ
เป็นไงล่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยิงตรงไหน
เนี่ยข้างหลังเรานั่นแหละ
ข้างหลังมึงเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ที่มึงปาไปข้างหน้านี้มึงเห็นที่กูส่องไหมเออ
ตาย
เออ
มึงก็ตายเยี่ยมพี่บอลเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เดิน
เนี่ยคำละยิง
มาแล้วมา
ยิงใครใครยิงได้ยิงยิง
ตายตายตาย
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ตรง
มีตัวนึง
กำลังจะออกประตู
ไม่ไม่ออกมาหรอก
อ่ามัน มันเอียงไปทางซ้ายอ่ะมันวิ่งไปทางซ้าย
ชั้นสองตึกเราเหรอ
ชั้นหนึ่งมันอยู่ชั้นอยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่างข้างนอก
เฮ้ย
ขยับเล็ก
ข้างนอกตรงตรงตรงเอามัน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 
เหยียบเหล็ก โอ้ยเชี่ย ยิงไม่ทัน
พี่บอลเหลือเหลือเราละ
อยู่ห้องผมชั้นสามชั้นสาม
เว้ยปาระเบิดใส่กู ยิงมันยิงมัน ตายตาย
กูตายสัตว์
สวย
กูตาย
พี่โออยู่ไหนพี่
ตายแล้ว สัตว์เลยกระโดดข้ามไม่ได้
โยมานั่งทำเดี๋ยวหงายหลังนะ
ไม่ได้นั่งมันวิ่งไม่ได้ <laughs> มันโดดข้ามไม่ได้
เปิดเลเซอร์แล้วกู อันนี้อันนี้ไรเดอร์แล้วอันนี้ไรเดอร์แล้ว
ตาย
เออ มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งพี่
ไรเดอร์อยู่ล่างอีกตัว ชอบมุมน้องแม่งไม่ได้เรื่องเลยวะ
ตาย
มาแล้ว
ทางขวามาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยข้างหลังเข้าหลังเข้า
แปด
น้องตายแล้วน้องตายแล้ว
คนคนคน
ตาย
สองตัวเลยเหรอพี่
เออ
อ้าวเหี้ยโดนตายเลยอยู่ข้างบนชั้นสองพี่
ได้ยินเสียงเดิน
นอนอยู่นั่นแหละ มันลงมาแล้วอ่ะ
ตาย
โอ้โห
มันเล็งกูอยู่ไหม น้ำมืดน้ำมืด อะไรอะ
อาหารหมด
น้ำอาหารหมดเออ
<laughs>
เอ้ย